สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยพบกับผมบัวเทนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ 44 แล้วก็ First แล้วก็ For Rock Freeze Emote นั่นเอง ซึ่งเป็น emote ทั้งสองชิ้นเลย ซึ่งวิธีการรับให้ท่านผู้ชมลงมาตามผมได้เลยนะฮะ ก็คือเราจะไปคุย ตรงจุดที่ว่าเป็นจุดที่มีคำว่า quest จุดสีเหลืองๆอ่ะตรงนั้นอ่ะ ก็ให้เราลงมาเลยนะฮะ แต่โทรศัพท์ผมมันจะแหลกเนาะผมต้องเพิ่มความเร็ว ตอนที่ผมสอนนะฮะ พอเราเดินมาถึงแล้วให้เราทำการกด E ไปเลย หรือกดพูดคุยแหละ แล้วมันก็จะให้เราทำ quest นะฮะ แล้วก็รอไอ้เจ้าโครงกระดูกนี่มันพูดให้เสร็จเนาะ แล้วเราก็ค่อยไปทำนะฮะ ก็คือภารกิจให้เราเก็บขนมที่เป็นตัวขนมบิสกิต2อันเนาะ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ผมจะเรียกว่าขนม ใช่ มันเป็นขนมมาแหละ2อันเนาะ พอเราเก็บอันแรกเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้มาคุยกับตัวโครงกระดูกเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเก็บ รอบที่2เนี่ยก็คือไม่ต้องคุยนะฮะ คือมันจะได้ของฟรีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไป ดูกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วนะ พอเรามาถึงตรงนี้แล้วให้เรากดรับไอตัว Pretzel ตรงนี้เลยนะฮะ หรือว่าขนมมาแหละ กดรับไปเลย นี่นะฮะ มันก็จะได้ 33% เนาะตรงหลอดคำว่า Pretzel Run นะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราฆ่าตัวตายเลยนะฮะ เพื่อไปคุยกับโครงกระดูกเหมือนเดิม เพื่อทำการรับ emote อันแรกซึ่งมีชื่อว่า 44 นะฮะ 44 หรือ 44 นั่นแหละ เนาะ ก็โอเค ผมฆ่าตัวตายแล้ว เดี๋ยวเราไปหา ตัวโครงกระดูกกันนะฮะ มาถึงตรงนี้แล้วให้เรากดพูดคุยเลยนะฮะ พูดคุยกับโครงกระดูกเพื่อรับของฟรีแหละเนาะ เป็น emote กดพูดคุยไปเลย นี่นะฮะ มันก็จะมีแบชขึ้นนะฮะ แล้วก็จะมีตรงแถบด้านบนที่เป็นหลอด Pretzel Run เนี่ย มันก็จะเพิ่มเป็น 67% นะฮะ ต่อมาอันสุดท้ายเนาะ ก็คือ emote ตัว emote ของ For Rock Freeze Emote อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะฮะ ก็ให้ท่านผู้ชมขึ้นมาตามผมได้เลย พอเรามาถึงจุดนี้แล้วให้เราเข้าไปเก็บตัว Pretzel เลยนะฮะ ก็เก็บไป นี่เรียบร้อยมันก็จะบอกว่าวิ่ง Pretzel เสร็จสมบูรณ์เนาะ พร้อมกับได้ตัว emote มาอีกหนึ่งชิ้นเนาะ ก็ขอจบคลิปรายการใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจด้วยล่ะ